ผ้าคลุมผมลายตะข่ายน่ารักน่ารักนะคะป้าจะใช้ไหมนมสีพายนะคะแล้วก็เข็ม crochet เบอร์ 4/0 ค่ะใครมีไหมอยู่แล้วถักได้เลยนะคะถ้ายังไม่มีกดสั่งที่ตะกร้าหน้าช่องได้นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมาค่ะขึ้นโซ่ไป3ค่ะทำดอกไม้ตรงปลายก่อนนะคะดอกไม้ก็คือโซ่3แล้วก็ F1 แล้วก็โซ่3นะคะ F1 ไปแล้วก็โซ่3แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา1 2 3 F1 แล้วก็โซ่3 1 2 3ได้กลีบที่2แทงลงไปดึงลอดขึ้นมาเลยดึงรอหอนะคะเสร็จแล้วก็กลีบที่3ไปดึงรอหอเสร็จกลีบที่5ตรงปลายดอกไม้กับ ตรงสามเหลี่ยมของผ้าคลุมผมนะคะก็ประมาณนี้ป้าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ขึ้นโซ่ไป5ค่ะจับไว้นะคะประมาณที่เราจะแทงเนี่ยเราก็จับไว้ขึ้นโซ่ไป5พันหัวเข็ม2รอบค่ะแล้วก็แทงตรงโซ่ที่เราจับไว้นะ ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่2ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ลงที่เดิมค่ะ ถอดออกทีละ2ห่วง แล้วก็อีก หลักหนึ่งนะคะทำเป็นหลักคู่นะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งลงอีกเป็นคู่กันค่ะ ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงหลักเดิม อีกหลักหนึ่งค่ะเป็นคู่กัน ก็จะได้แบบนี้นะคะตอนขึ้นต้นนะ